น้ำผลไม้เหล่านี้มีโฟเลตสูงช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของทารกในครรภ์มีน้ำผลไม้อะไรบ้างที่คนท้องควรจะดื่มวันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงน้ำผลไม้ที่มีกรดโฟลิกหรือโฟเลตสูงช่วยบำรุงสมองแล้วก็ระบบประสาทของลูกอย่างมากเลยในคนท้องแนะนำให้ดื่มนะคะกรดโฟลิกนะคะหรือว่าโฟเลตเนี่ยมีความจำเป็นมากเลยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อยู่ในช่วงไตรมาสแรกแนะนำควรจะทานโฟลิกหรือโฟเลตนะยิ่งถ้าคุณแม่ที่วางแผนจะตั้งครรภ์หากเราทานโฟลิกได้ก่อนการตั้งครรภ์3 เดือนจะดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนที่ต้องการมีบุตรนะวางแผนจะมีลูกก็สามารถหาซื้อโฟลิกนะคะหรือสามารถขอยาบำรุงครรภ์มารับประทานได้เลยก่อนที่คุณแม่จะตั้งครรภ์ก็ได้เพราะในยาบำรุงครรภ์ตัวนั้นมีทั้งกรดโฟลิกมีทั้งไอโอดีนแล้วก็เกลือและวิตามินอีกเยอะแยะมากมายแนะนำคุณแม่หามาทานนะคะทานได้ดีนะก่อน3 เดือนของการตั้งครรภ์เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็น้ำผลไม้ที่โค้ชอยากแนะนำวันนี้ก็คือน้ำผลไม้ที่มีโฟเลตสูงซึ่งกรดโฟลิกหรือโฟเลตเนี่ยมีหน้าที่ช่วยในการบำรุงสมองและก็ระบบประสาทของทารกในครรภ์ช่วยเรื่องของการป้องกันลูกเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ได้ด้วยน้ำผลไม้ทั้ง9ตัวนี้ที่โค้ชแนะนำมีอะไรบ้างฟังกันเลย ตัวแรกเลยนะคะก็คือน้ำอะโวคาโดค่ะอาจจะทำเป็นน้ำผลไม้ปั่นก็ได้นะคะหรือจะทานอะโวคาโดสดๆก็ได้หรือจะคั้นเป็นน้ำผลไม้ก็ได้นะคะอะโวคาโดมีประโยชน์มากๆเลยมีไขมันที่ดีนะคะมีโฟเลตที่สูงมากมีไขมันดีมี ตัววิตามินนะคะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับอะโวคาโดแต่บางพื้นที่ก็อาจจะหาค่อนข้างยากราคาค่อนข้างสูงถ้าหากเราไม่มีอะโวคาโดก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถ ดื่มน้ำผลไม้อย่างอื่นทดแทนได้น้ำผลไม้ตัวที่2นะคะก็คือน้ำส้มค่ะน้ำส้มแนะนำว่าเป็นน้ำส้มที่เราคั้นเองสดๆจากผลส้มไม่แนะนำให้ซื้อน้ำส้มผสมต่างๆหรือน้ำส้มขวดนะคะน้ำส้มมีวิตามินซีสูงมีกรดโฟลิกเยอะมีสังกะสีนะคะซึ่งวิตามินซีที่มีเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการต้าน โรคหวัดนะคะเพราะฉะนั้นน้ำส้มเนี่ยหาได้ไม่ยากนะคะหากทานส้มได้ตามฤดูกาลก็ยิ่งจะดีมากน้ำที่3นะคะก็คือน้ำมะนาวค่ะ มะนาวก็เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวก็จะทำให้มีวิตามินซีสูงเช่นกันนะซึ่งในน้ำมะนาวก็ช่วยในเรื่องของการแก้ท้องผูกนะคะเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะคุณแม่ลดอาการไม่สุขสบายท้องต่างๆซึ่งน้ำมะนาวถ้าคุณแม่ดื่มได้เป็นประจำก็จะดีมากๆเลยน้ำตัวที่4นะคะก็คือน้ำแครอทค่ะแครอทนะคะในแครอทมีเบต้าแคโรทีนมีสารต้านอนุมูลอิสระมีวิตามิน A นะคะทำให้ เป็นประโยชน์กับคุณแม่และทารกในครรภ์มากๆ มีกรดโฟเลตที่สูงด้วยนะ น้ำตัวที่ 5 นะคะก็คือน้ำแคนตาลูปค่ะ แคนตาลูปนะคะก็จะเป็นน้ำผลไม้ที่มีประโยชน์มีโฟเลตสูงเช่นกันนะคะ ช่วยเรื่องของการดับร้อนแก้กระหายนะเพราะฉะนั้นแคนตาลูปก็หาซื้อได้ง่ายนะคะคุณแม่แต่ควรล้างให้ดีให้สะอาดก่อน อาจจะมีการปนเปื้อนนะคะของสารเคมีสารยาฆ่าแมลง ต้องล้างให้สะอาดก่อนที่จะมาทำน้ำแคนตาลูปนั่นเอง แล้วก็ตัวที่ 6 นะคะก็คือน้ำนมข้าวโพดค่ะ น้ำนมข้าวโพดเป็นน้ำนมที่ทานได้ง่าย รสชาติอร่อย มีโฟเลตที่สูงนะคะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระด้วยวิตามิน A วิตามิน B นะคะมีเส้นใยอาหารด้วยช่วยในเรื่องของการแก้ท้องผูกได้ด้วย เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างมาก อาจจะทานน้ำนมข้าวโพดเนี่ยสลับกับนมถั่วเหลือง หรือว่านมวัวบ้างก็ได้สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ น้ำตัวที่ 7 นะคะก็คือน้ำมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นน้ำที่มีวิตามินซีนะคะมีโฟเลตสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงผิวพรรณทั้งของคุณแม่และคุณลูกนะคะให้ผิวสวยเปล่งปลั่งมีออร่านะคะน้ำมะเขือเทศเนี่ยทำได้ง่าย แล้วก็มะเขือเทศบ้านเราก็หาได้ง่ายนะคะไม่ยากเลยนะคะนำมาปั่นหรือจะทานสดๆก็ได้ แล้วก็น้ำผลไม้ตัวที่ 8 นะคะก็คืออันนี้ อาจจะหาได้ง่ายมากๆเลยก็คือน้ำฝรั่งนะคะน้ำฝรั่งมีวิตามินซีที่สูง มีวิตามิน A นะคะแล้วก็มีโฟเลตที่สูงร่วมด้วย อาจจะทานเป็นลูกเลยก็ได้ หรือจะคั้นนะคะแยกกากแยกน้ำก็ได้เช่นกันนะคะน้ำฝรั่งนี่มีประโยชน์แล้วก็ในบ้านเรานะคะ ราคาไม่แพงหาซื้อค่อนข้างง่ายสำหรับน้ำฝรั่ง แล้วก็ ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ ก็คือน้ำนมถั่วเหลืองนะคะน้ำนมถั่วเหลืองเป็นน้ำนมที่นอกจากจะให้แคลเซียมแล้วนะคะก็ยังให้ของโฟเลตด้วยนะเพราะฉะนั้นน้ำเต้าหู้ก็เป็น น้ำนมอีกชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่ให้ทานสลับกับนมวัวนะคะหรือน้ำนมข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไป แต่คุณแม่บางคนทานน้ำนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้แล้วมีการท้องอืดก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับน้ำเต้าหู้สรุป 9 น้ำที่โค้ชพูดมาเนี่ยเป็นน้ำที่มีโฟเลตสูงนะคะเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างมาก แต่ถ้าคุณแม่ที่เริ่มตั้งครรภ์แล้วมีอาการแพ้ท้องยังทานไม่ได้ก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะทานเท่าที่ทานได้เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 ขึ้นไปแล้ว อาการแพ้ท้องหายไป การแพ้ท้องดีขึ้น ค่อยหามาทานก็ได้นะคะสำหรับน้ำ 9 อย่างที่พูดมาน้ำตัวไหนที่หาได้ง่ายราคาไม่สูงทำได้เองนะคะก็ควรที่จะทานให้ทานตามฤดูกาลจะดีที่สุดนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ป้องกันที่จะไม่ให้ลูกมีปัญหาเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่ปัญหาเรื่องของระบบประสาทหรือระบบสมองก็ควรจะหามาทานนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและก็หัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ